สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะฮะผมหมอณัฐวัฒน์ทางช่องดูดวงส่องฟ้าโชคชะตาราศีนะครับวันนี้ก็ชี้โชคนะฮะวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกสามนะครับให้กับชาวราศีธนูนะครับช่วงระยะนี้มีผลแน่นอนในเรื่องของด้านเงินเงินนะฮะหลายๆท่านชาวราศีธนูเพราะว่าดาวเสาร์ก็จะมีการเคลื่อนย้ายนะฮะอยู่ในภพของการเงินให้กับชาวราศีธนูนะครับแล้วมีดาวเกตมาสัมพันธ์ช่วงระยะนี้ด้วยนะฮะ แม่ดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยก็คือดาวเสาร์นะฮะแล้วก็ดาวเกตที่อยู่เรือนการเงินนะฮะก็ง่ายๆเหมือนกันนะฮะชุดนี้อย่างที่เคยทราบห้าเจ็ดที่ยังเกาะกันอยู่จำได้ไหมใช่ไหมครับเงินเงินกับตัวเจ้าชะตาเกาะกันนะฮะ คือดาว เสาร์และดาวพฤหัสใช่ไหมครับผมหลังจากนั้นดาวเกตก็จะเข้ามานะฮะอยู่ในเรือนการเงินนะฮะ หลายๆท่านตามมาแล้วห้าเก้า เจ็ดห้าห้าเจ็ดนะฮะตอนนี้ก็จะเหลือเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดอันนี้ชุดนี้ก็โอเคนะฮะปัจจัยของชาวราศีธนูนะครับแล้วจะมีดาวจันทร์ที่เป็นมหาจักรเข้ามามีบทบาทช่วงนั้นในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ ก็จะเด่นของดาวจันทร์นะครับดาวจันทร์เด่นก็เรียกว่า มีความหมายค่อนข้างที่จะเรียกว่าอา ตัดไม่ได้ตัดไม่ได้เราก็จะมาผสมผสมกับ ดาวอังคารที่อยู่นะฮะดาวจันทร์อยู่บ้านดาวอังคารแล้วก็ดาวอังคารก็จะอยู่สภาพที่ร่วมไม่ห่างไกลกันนะฮะ นั่นคือดาวที่กำลังสัมพันธ์ที่ดีนะครับปัจจัยหนึ่งก็จะมีสอดแทรกก็คือทั้งดาวของเราดาวมฤตยูและตามด้วยดาวราหูที่เรียงกันมานะครับเรียงกันมาหมดเลยนะครับหนึ่งจุด ของชาวราศีธนูนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดดาวจันทร์เด่นแล้วจะไปโยกไปโยกไหมนะไปโยกกับ ดาวพฤหัสและดาวเสาร์ไหมนะถ้าโยกกันเขาเรียกว่าตีโกนนะฮะตีโกนก็หมายความว่าถึงกัน ปัจจัยนี้จะมาก็ได้นะฮะจะเป็นสองห้าสองเจ็ด อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับผม ถ้าแบบว่าง่ายๆก็ศูนย์ สองเลย ไกลกันเลยเห็นไหมครับหรือจะไปสาม สาม สอง สอง สามอันนี้ก็ได้เหมือนกันกฎเกณฑ์ของดวงดาวนั่นแหละครับ อนาคตนะฮะของชาวราศีธนูก็จะมีเรื่องเงินเงินเงินงานที่จะสัมพันธ์ที่ดีนะครับด้านเสี่ยงโชคในอนาคตก็ยังมีอีกด้วยนะครับตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ชุดดาวท่านจะตรงใจกันหรือเปล่านะครับ เพราะว่าสัมพันธ์กันหมดเลย <coughs> ดาวจันทร์แล้วก็ดาวพฤหัสดาวเสาร์ดาวเกตอย่างนี้เป็นต้นนะฮะอันนี้ท่านก็สามารถที่จะแบบไป ไปมิกหรือปรับปรุงกับตัวเลขอื่นที่ท่านชอบผสมกันก็ได้นั่นคือจุดหนึ่งนะครับ บางท่านจะแบบอ๋อออกไปแล้วนะฮะหมายเลขที่ออกไปแล้วคืออะไร สามแปดอย่างนี้นะฮะเราก็จะแบบว่าไปเรียงลำดับอาจจะเป็นศูนย์นะฮะ ศูนย์ แปด สองอย่างนี้ฮะใช่ไหมฮะ ศูนย์ สอง สาม หรือจะเป็น สามศูนย์สอง อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับชุดดาวของเขาอ่ะ ดาวชุดนี้ก็ยังเกาะกันอยู่นะครับแต่ก็อย่างอย่าลืมนะครับเจ็ดห้าห้าเจ็ดเป็นดาวคู่ติดกัน อาจจะเกิดการที่กลับมาได้อีกครั้งหนึ่งก็ได้เหมือนกันนะครับผม ชาวราศีธนูนะครับอ่ะคลิปนี้เป็นเรื่องของ ชุดเลขคร่าวๆนะครับแล้วก็ตรงกับใจหลายๆท่านหรือเปล่าชาวราศีธนูนะฮะเป็นแนวทางส่วนหนึ่งที่ท่านจะไปซื้อบางท่านอาจจะแบบว่าเออได้ชุดหน้าอย่างเงี้ยอาจจะเป็นชุดหน้าอย่างเงี้ยก็จะสวยเหมือนกันใช่ไหมฮะบางท่านได้ชุดหน้าอย่างนี้โอกาสเดี๋ยวนี้การเสี่ยงโชคก็จะมีโอกาสทั้งสามตัวหน้าและสามตัวหลังด้วยนั่นแหละครับผมตรงนี้นะครับ อ่ะขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ